ว่าท่านผู้ที่อภิปรายอยู่กำลังทำผิด ในข้อบังคับค่ะและท่านประธานต้องควบคุมการประชุมเนื่องจากว่าดิฉันขออนุญาตให้ให้ท่านอ่านมาตราหนึ่งห้าสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรจะเข้าชื่อกันเพื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่ให้เพื่อนสมาชิก มาบอกว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้ผิดชัดเจนค่ะท่านประธานท่านประธานต้องวินิจฉัยและ ให้ผู้อภิปรายได้นั่งลงได้แล้วนะคะ
คืออย่างนี้ครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอประท้วง ท่าน ที่ขึ้นประท้วงจากฝั่งรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านสรวุฒิขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านกล่าวร้ายนะคะทางพรรคฝ่ายค้านว่าพูดข้อมูลถูกผิดผิดถูกถูกท่านต้องถอนประเด็นนี้ออกไปค่ะประเด็นที่สองค่ะ ที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่นี้นะคะเป็นการชี้แจงแทนคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งตามหลักปฏิบัติก็คือว่าการที่เสนอยติหนึ่งห้าสองเนี่ยคือการเข้าชื่อกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยประเพณีปฏิบัติก็คือเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ขึ้นอภิปรายส่วนใครจะมาชี้แจงนั้นต้องเป็นนายกหรือเป็นคณะรัฐมนตรีผู้อภิปรายยังเป็นสสนะคะยังไม่เป็นนายกอย่าเพิ่งใจร้อนชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีค่ะและที่ท่านชี้แจงมาท่านบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงดิฉันจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตอบสภาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะเป็นเรื่องเก่าแล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องดิฉันก็จะชี้แจงเหมือนกัน
จับเดี๋ยว
เพราะว่าเรื่องการปิดเหมืองเนี่ยก็บอกว่าเพราะประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเราบอกแล้วว่าเราไม่เคยค้าน
เข้าใจแล้วครับ
ที่นายกจะเข้าไปดูแลเรื่องเหมืองแต่ต้องไม่ใช้มาตรา
เข้าใจแล้วครับ
สี่สิบสี่ ซึ่งมันทำความเสียหายกับประเทศถ้าไม่ได้ฟังเหรอคะ
ครับ